สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานสายส่งน้ำกับระบบน้ำพุ่งนะคะ เพราะเนื่องจากคลิปที่เรารีวิวสายส่งน้ำเราได้มีการพูดถึงระบบน้ำพุ่งเอาไว้ค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้งานแบบละเอียดกันค่ะ และวันนี้นะคะเราก็เลือกใช้สายส่งน้ำขนาด สอง นิ้วค่ะ โดยใช้งานร่วมกับหางไหลขนาด สอง นิ้ว แล้วก็เข็มขัดรัดท่อขนาด สอง นิ้วค่ะ และขั้นตอนแรกนะคะ เราจะสวมหางไหลเข้ากับท่อ พี วี ซี ก่อนค่ะ แต่ตัวนี้เราต่อไว้แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องต่อซ้ำค่ะ เริ่มจากสวม เข็มขัดรัดท่อเข้าไปในหางไหลนะคะ แล้วก็สายสวมเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็หมุนเข็มขัดรัดท่อให้แน่นนะคะ ตอนนี้เราก็ต่อสายเข้ากับท่อ พี วี ซี เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปลากสายส่งน้ำกันเลยค่ะ หลังจากลากสายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บปลายสายกันค่ะ เริ่มจากการตัดปลายสายก่อนเลยนะคะ หลังจากตัดปลายสายเสร็จแล้วเราก็จะตัดออกมาอีกส่วนหนึ่งประมาณเท่านี้นะคะ พับปลายสายที่เราลากไว้เมื่อกี้นะคะ สองถึงสาม ทบค่ะ หลังจากที่เราพับเสร็จแล้วเราก็พับอีกครึ่งทบค่ะ แล้วก็นำสายที่เราตัดไว้เมื่อกี้มาสวมทับนะคะ ต่อไปเราจะใช้ที่เจาะรูเจาะสายส่งน้ำนะคะ เพื่อที่จะสวมวาล์วเข้าไปค่ะ สวมที่เจาะรูกับสายส่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดตามรอยเลยค่ะ ต่อไปสวมวาล์วนะคะ หมุนเกลียวออกมาเล็กน้อยค่ะ แล้วเอาสวมเข้าไปในรูที่เราเจาะนะคะ จับก้านเกลียวไว้แล้วหมุนวาล์วให้แน่นเลยค่ะ นำเทปน้ำพุ่งมาสวมอีกทางของวาล์วแล้วหมุนเกลียวออกมาทับให้แน่นค่ะ ตอนนี้เราก็ติดตั้งสายเสร็จแล้วนะคะ ไปชมภาพกันเลยค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าวิธีการติดตั้งง่ายนิดเดียวเองค่ะ จะใช้รดน้ำพืชผักหรือจะใช้รดน้ำหญ้าแบบนี้ก็ทำได้เลยค่ะ ถ้าใครที่ไม่อยากวางสายทิ้งไว้แบบนี้สามารถเก็บได้ง่ายๆเลยนะคะ โดยการถอดวาล์วออกแล้วม้วนสายพับเก็บได้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจสินค้าตัวนี้สามารถหาซื้อได้ที่กนกออนไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada หรือ Modern Trade ชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กนกโปรดักส์ด้วยนะคะ